เดี๋ยวฟังเสียง ก็จัดว่าเสียงลั่นๆกันเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ คือตอนหมุนเก็บสายนะครับ คือลั่นมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Tiger Jungle นะครับ วันนี้เราจะมา unbox รอกอาบูกาเซียนะครับ ที่สั่งจากเว็บ Shopee นะครับผม ก็โอเคครับ ดูจากดูจากร่องรอยนะครับ ดูจากร่องรอยของกล่องนี้ก็ ถือว่ากล่องด้านนอกนะครับ ก็ถือว่ายับพอสมยับพอสมควรครับ แต่ยังไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ก็ต้อง ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณร้านมากๆนะครับ ที่แพ็คกล่องขนาดใหญ่มาให้ ซึ่งกล่องขนาดใหญ่เนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่า คือถ้ามันโดนแรงกระแทกปุ๊บ มันก็จะยุบไม่ถึงกล่องรอกด้านในนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมกันครับ โอเคก็ตอนนี้ก็ลุ้นนะครับ เห็นสภาพกล่องก็ใจคอไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ภาวนาคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรครับ โอเค คือต้องบอกว่าทางร้านแพ็คมาดีมากๆครับ ใส่บุฟองน้ำมาหลายชั้น โอ้โห แม่เจ้า คือ โอ้โห แพ็คมาดีมากครับ คือไม่ใช่แบบคือกล่องใหญ่มากครับ อันนี้กล่องรอกครับ เดี๋ยวผมดูนะครับ อันนี้เป็นกล่องรอกนะครับ โอ้ห่อมาให้หลายชั้นมากๆครับผม อันนี้ต้องขอบคุณร้านสุกัดฟิชชิ่งนะครับผม โอ้ คือผมบอกเลยว่าห่อมาหลายชั้นมาก อ่า อันนี้เป็นอาบูกาเซียนะครับผมต้องขออนุญาตไม่บอกราคานะครับผม อ่า โอเค บรรจุภัณฑ์ก็ค่อนข้างดีครับผม อันนี้เป็นกล่องรอกนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาอ่าพวกพลาสติกเนี่ย คืออันนี้เป็นกล่องเป็นพลาสติกที่ห่อรอกมานะครับ คือเป็นกล่องใหญ่เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ มาดูสเปคใกล้ๆเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันไหมเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันไหมเอ่ยนะครับ เป็นรอกสามแบริ่งนะครับรอบ อ่าห้าต่อสามนะครับผมกำลังเบรกอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโล น้ำหนักของตัวรอกก็ประมาณสี่ร้อยหกสิบห้ากรัมครับ อ่ะ เรื่องสเปคก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยครับ สภาพก็ เรียบร้อยดีครับ ก็เป็นบัตรเลสนะครับตัวนี้ เดี๋ยวฟังเสียง ก็จัดว่าเสียงลั่นๆกันเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ คือตอนหมุนเก็บสายนะครับคือลั่นมากครับแต่ตอนที่ ปาออกเนี่ย คิดว่า ไม่น่าแรงเท่าไหร่ครับ แต่ก็ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้เจ้าบัตรเลส โอเค ขอจบการ unbox เพียงเท่านี้นะครับ ก็จัดว่าแจ่มมากๆครับ โอเคครับสำหรับรอก บัตรเลนนะครับ ก็คลิปที่ ผมได้เปิดกล่อง แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาใช้งานจริงนะครับรอกบัตรเลน แล้วก็แขนได้เปลี่ยนมาเป็นแขน นอบแบนแบบตันนะครับเป็นแขนอันนี้เป็นแขนเทียบนะครับไม่ใช่แขนแท้ ส่วนคันเบ็ดที่ใช้ก็เป็นคันเบ็ด เมดแดงนะครับทำด้ามมาแล้ว โอเคด้ามข้างหลังเป็นตูดจุ๊บครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูตอนตีว่าตี ลักษณะเป็นยังไงครับ